สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมแบงค์50กันบ้างนะครับ นี่นะครับความสวยงามนะครับ ผ่านการใช้แบบสมบุกสมบันนะครับ ผมก็เก็บไว้หลายสิบแบงค์นะครับถ้าเป็นแบงค์ผ่านการใช้ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ ตัวเลขก็สวยนะครับ เก็บไว้นะครับ นี่ครับด้านหน้าพ่อหลวงร.9ของเรานะครับ ความสวยงาม ความคมชัดก็ยังอยู่นะครับถึงจะผ่านการใช้งานมานานนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับความสวยงามของด้านหลังนะครับ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่7ของเรานะครับ ความสวยงามก็ยังอยู่นะครับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลายน้ำนะครับ นี่นะครับลายน้ำพ่อหลวงร.9ของเรานะครับ ยังชัดอยู่นะครับ ถึงจะผ่านเวลามานานนะครับก็ยังสวยงามอยู่นะครับ วันนี้เอาขึ้นมาชมนะครับ ทุกวันก็ไม่ได้มีราคาแพงกว่าหน้าแบงค์นะครับ แบงค์เก่านะครับถ้าแบงค์ใหม่ๆนะครับก็อาจจะมีราคาแพงกว่าหน้าแบงค์ นิดหน่อยนะครับนอกจากเป็นแบงค์ที่ เป็นแบงค์ตัวอย่างบ้างเป็นแบงค์แบบ ที่ แบบไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ ที่นักสะสมเขาหากันนะครับ เล่นกันนะครับ แต่แบงค์ผ่านการใช้อย่างนี้ก็ มีราคาเท่าหน้าแบงค์นะครับ นี่ครับ แต่เราเก็บไว้ชมไว้ดูดีกว่าครับ นี่นะครับความสวยงาม วันนี้ก็มีไม้ชมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ